เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง พิมพ์ สิบสาม เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะส่วนตอนนี้กลับเข้ามาพูดคุยกับผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านกันต่อนะคะประเด็นที่จะถามต่อไปค่ะท่านคะก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่เป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะตอนนี้พระชาจาอยากให้ท่านทั้งสองช่วยวิเคราะห์ในส่วนของทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านแล้วก็รวมไปถึงประชาชนที่มีการเคลื่อนไหวณตอนนี้อยู่ท่าน พิเชษฐ์มองว่าการเคลื่อนไหวที่ควรจะเป็นของทั้งสามส่วนควรจะเป็นเช่นไร
คือรัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยนะ
ค่ะ
รัฐบาลเขาก็มีหน้าที่นะครับ ในการที่ความจริงถ้าพูดถึงว่าสิ่งที่ควรจะเป็นนะ สิ่งที่ควรจะเป็นเนี่ยรัฐบาลควรจะรับฟังว่าโอเคกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามภาคีเครือข่ายเนี่ยเขาเขาเรียกร้องอะไร
อืม
นะครับ เขารู้สึกอย่างไรนะครับและเวลานี้เนี่ยปัญหาที่เขาเรียกร้องเนี่ยนะรัฐบาลเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของปัญหานะครับแล้วรัฐบาลคิดจะดำเนินการอย่างไรหรือแก้ไขอย่างไรอันนี้ถ้าพูดถึงว่าหลักการอย่างนั้นนะ
ค่ะ
รวมไปถึงสปิริตในที่สุดเนี่ยนะสปิริตในหลายประเทศอาจจะถึงโอเคอาจจะรัฐบาลอาจจะรับผิดชอบนะ
ค่ะ
ด้วยวิธีการอย่างไรก็แล้วแต่จะลาออกจะยุบสภาหรืออะไรก็ได้แล้วแต่นะ แต่ว่าของเราเนี่ยนะมันมันกลายเป็นเป็นจะเป็นวัฒนธรรมหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิด นะครับและวันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ
<laughs>
สร้างปรากฏการณ์ใหม่ที่เห็นชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะคืออะไรคะ
คือท่องมนุษย์แก้วนกขุนทองเลยนะว่าไม่ควรจะมาเรียกร้องกันแบบนี้ควรจะใช้สภาให้เป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ อืม
ให้ไปพูดกันในสภาสินะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แต่ในขณะที่สภาเนี่ยประชาชนก็ก็เห็นว่าคุณเนี่ยไม่เคยเคารพสภาคุณไม่เคยไม่เคยเข้าใจเลยว่าระบบรัฐสภาเป็นยังไง
ค่ะ
นะปัญหาที่ที่ไม่ว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลไปเสนอในสภาเนี่ยคุณก็ไม่เคยไปรับรู้แม้กระทั่งงบประมาณยังไม่เข้าเลย
อืม
เข้าไปสิบนาทีอ่ะนะครับอภิปรายกันสองวันสามคืนนะครับไปสิบนาทีแล้วกลับแล้วรองนายกรัฐมนตรีเฉลิมบอกว่านายกไม่จำเป็นต้องมาก็ได้บ้าไหม
ค่ะ ค่ะ
นายกไม่มาได้ยังไงในเมื่อนายกเป็นฝ่ายบริหารมาของงบประมาณเงินภาษีอากรประชาชนแล้วคุณบอกว่าโดยระบบเนี่ย ในสภาเนี่ยคือตัวแทนประชาชนถูกไหม
แต่บอกไม่มาก็ได้
ไอ้นี่นี่นี่คือระบบที่ว่านะแต่คุณไม่เคยสนใจเลยแล้วอยู่ๆพอประชาชนเขาเรียกร้องขึ้นมาปั๊บคุณบอกว่าให้มาเรียกร้องในสภา
ค่ะ อืมแต่ว่าสิ่งที่นายกพูดว่าให้เรียกร้องในสภาก็ตรงกับการสำรวจความคิดเห็นนะคะท่านขาของสวนดุสิตโพล
นะเพราะฉะนั้นมันมันผิดหมดแล้ว ฮะ
เมื่อเช้าก็มีการรายงานข่าวค่ะในประเด็นนี้นะคะบอกว่า
อืม
ประชาชนคิดอย่างไรกับการชุมนุมขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ของเสอ้ายวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้
ฮะ ครับ
อันดับหนึ่งก็คือบอกว่าควรที่จะใช้วิธีการเจรจามากกว่าการออกมาชุมนุมเคลื่อนไหว อาจจะมีผู้ไม่หวังดีเข้ามาสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายก็เป็นจำนวน สี่สิบสองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นความคิดเห็นที่ตรงกับสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูด
ครับ ผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะสำหรับโพลที่ไปถามประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยถามเออเนี่ยสี่สิบ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะลองถามว่าเขาเรียกร้องอะไร
อืม
ในโพลมีถามไหม
ในโพลเหรอคะในโพลก็จะในโพลไม่มีถามค่ะ
มา สมมติถ้าถามว่ารู้ไหมเขาเรียกร้องอะไรเผลอๆจะไม่รู้ประมาณครึ่งหนึ่งของสี่สิบสอง
ค่ะ
นะไม่รู้ว่าเรียกร้องอะไรแต่แน่นอนเนี่ยการชุมนุมเนี่ยนะครับ การชุมนุมเนี่ยมันทำให้เกิดนะทำให้เกิดคนส่วนใหญ่นะหรือคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยที่ไม่ได้ไม่ได้สนใจไม่รับรู้เนี่ยเขารู้สึกว่าเป็นปัญหา
ค่ะ อืมใช่
นี่เป็นเรื่องปกติ รถติด นะอ่าโอ๊ยไปไหนก็ไม่ได้รถอยู่ตรงนี้รถไปโอ้โหพวกจากต่างจังหวัดมาเฮ้ยมันเรื่องอะไรมาทำไมทำไมไม่พูดกันดีๆทำไมไม่พูดกันในสภาทำไมไม่บอกนายกรัฐมนตรีให้เขาแก้ไขปัญหา
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะเป็นเรื่องปกติทุกยุคทุกสมัยมันก็เป็นแบบนี้ นะปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแล้วสมมุติว่าโอเคพอสุดท้ายแล้วเนี่ยนะแล้วก็สมมติว่าเกิดว่าโอเคคนที่ออกมาชุมนุมเนี่ยเขาได้รับการตอบสนองด้วยจะด้วยประสบความสำเร็จจากการชุมนุมหรืออะไรก็ตามนะคนเหล่านั้นก็เออดี
ค่ะ อืม
นะมันก็เป็นอย่างนี้อีกเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอ้โพลที่บอกให้ไปแก้ไขในสภาเนี่ยก็เป็นความปรารถนาดีนะของประชาชนใช่ที่บอกว่าโอเคเรามีสภาอยู่แต่ว่าถ้าไปถามต่อนะครับสมมติถามต่อว่าคิดว่าการแก้ไขปัญหาในสภาเนี่ยนะคนที่คนที่ควรจะเข้ามารับรู้ปัญหาในสภามากที่สุดเป็นใคร
ของประชาชน อืม
นะเขาจะตอบว่าเป็นนายกไหม
ค่ะ
ถ้าตอบไปเป็นนายกแล้วรู้ไหมว่านายกเคยเข้าไปประชุมสภากี่ครั้ง
สิบนาที
นั่นแหละประชาชนที่ที่โพลอย่างเงี้ยเขารู้ไหม
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะสัมพันธ์กันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าโพลอย่างนี้นะไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะโพลเนี่ยเอาแต่ปรากฏการณ์แต่โพลไม่เอาเนื้อหาเลยไม่เคยไปสำรวจในสาระที่เป็นสาระสำคัญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องโพลเนี่ยนะก็โอเคมันสามารถมองเห็นปรากฏการณ์กว้างๆเนี่ยได้
อืม
นะครับแต่ว่าไอ้โพลนั้นจะมาเป็นตัวชี้ขาดนะครับเป็นตัวกำหนดนะครับออของความถูกต้องความถูกผิดเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
อืมค่ะท่านค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วท่านคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลที่เมื่อกี้สักครู่ท่านบอกว่าจะต้องมีการแสดงสปิริต
นะผมยืนยัน นะ ครับ คือรัฐบาลเนี่ยก็เขาก็ทำตามของเขาแหละนะครับว่าโอเคเรียกร้องว่าโอเคมีปัญหาอะไรก็มาพูดกันเข้ามาในสภาฝ่ายค้านนะก็มีหน้าที่ในการที่จะตรวจสอบรัฐบาลในสภาแต่ว่าในภาคประชาชนเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่องค์การพิทักษ์สยามโดยพลเอกบุญเลิศนะครับหรือคนอื่นๆด้วยก็สุดแท้แต่นะนะเขาว่าบ้านเมืองมันเป็นปัญหาเพราะการนักการเมืองบ้านเราเนี่ยมันไม่ไหวละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาถึงบอกว่าแช่ขังนักการเมืองสักห้าปี
ค่ะ
นะก็คือนักการเมืองเหล่านี้นะครับนักการเมืองที่พ่อไม่ได้เป็นให้ลูกเป็น นะรัฐมนตรีนี่หลายกระทรวงลงไปดูนะครับตัวเองไม่ได้เป็นก็ให้เมียเป็นนะครับพอถึงเวลาปั๊บตัวเองจะเป็นได้ก็เอาเมียออกผัวกลับมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นะก็พูดกันหลายครั้งก็เห็นกันอยู่อย่างนี้นะแล้วแม้กระทั่งนักการเมืองในสภาเนี่ยนะครับ ถามว่าวันนี้นะครับมีคนเคยเคยเคยพูดนะครับเคยถามผมว่าสมมุติว่า ถ้า ทักษิณตาย
อืม
นะบ้านเมืองจะเป็นยังไงผมว่าถ้าทักษิณตาย หมัดที่มันอยู่กับหมาถ้าหมาตายเนี่ยมันก็กระโดดออกนะครับเพราะฉะนั้นที่อยู่เนี่ยนะตรงๆกันพูดกันชัดๆเนี่ยวันนี้อยู่เพราะว่าเกาะทักษิณเยอะแยะไปหมดในสภา
ค่ะ ค่ะ
ท่านจิงชัยจะเห็นด้วยกับผมเปล่าไม่รู้แต่ผมพูดกันอย่างเงี้ย
ไม่ อาจจะมีคนหนักกว่าทักษิณมาอีกก็ได้
อ่า ใช่ไหมทีนี้อ้าวมันจะยังไงมันก็จะเกาะไปอยู่ตรงอื่นก็แล้วแต่แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามันเห็นชัดว่านักการเมืองเนี่ยนะครับวันนี้เดินตามหลังต้อยๆนายกรัฐมนตรีที่นะครับที่พูดกันตรงๆเนี่ยในความรู้สึกผมเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ไม่สามารถไม่มีคุณสมบัติบริหารบ้านเมือง
อืม
ไม่มีคุณสมบัติเลยที่จะมาเป็นนายกแต่ก็ทุกคนก็รู้สึกว่าห้อมล้อมแล้วก็เชียร์กันเต็มที่เลย
ค่ะ
ออกอาการกันไปหมดละนะครับเพราะผลประโยชน์ของนักการเมืองลงตัว
ค่ะ
พวกตัวเองก็ได้กูก็ได้มึงก็ได้เอาได้กันหมดนะครับ แล้วประชาชนที่ไปทำโพลบอกว่าคุณโกงก็ไม่เป็นไรขอให้กูได้บ้างก็โอเคก็ยินยอมด้วยนี่มันไปไกลถึงขนาดนั้นแล้วนะ
อืม ใช่
แล้วเรายังยังยอมให้คนเหล่านี้เนี่ยบริหารบ้านเมืองกันอย่างนี้อีกเหรอ
อืม
แล้วปัญหาอยู่ตรงนั้นเขาถึงออกมาเรียกร้องบอกเฮ้ยพอสักทีเถอะพวกคุณน่ะ
ค่ะ
บริหารกันอย่างนี้เนี่ยนะมันชิบหายกันหมดแล้ว นะครับ วันนี้เนี่ยเห็นชัดๆว่า โครงการเอาอย่างรับจำนำข้าวเนี่ย
ค่ะ
แค่คำว่าจำนำเนี่ยมันก็เพี้ยนหมดทุกอย่างละ
อืม
จำนำเนี่ยก็คือเอาของไป ของที่มีราคานะครับไปจำนำในราคาที่ถูกกว่ามูลค่าของแล้วถึงเวลากำหนดก็ไปถ่ายคืน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยถามว่ามีชาวนาคนไหนที่ไปไปถ่ายไอ้ข้าวนั้นคืนบ้าง
ซึ่งระหว่างถ่ายคืนต้องมีดอกเบี้ยให้ด้วย
ไม่มีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยมันเกิดกลไกที่มันซับซ้อนมากขึ้นกว่านั้นอีกนะครับก็คือว่าข้าวทั้งหมดเนี่ยรัฐเป็นคนจัดการไปเก็บไว้
อืม ค่ะ ค่ะ
ไอ้บริษัทส่งออกเนี่ยนะครับโรงสีที่ติดต่อที่มีออเดอร์กับต่างประเทศเวลานี้มีปัญหา เพราะไม่สามารถเอาข้าวไปส่งได้เพราะอยู่มันไปไปกองอยู่ที่รัฐหมดแล้วก็รับจำนำไว้ตรงนี้หมด
ค่ะ
แต่ถ้าตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วให้บริษัทส่งออกเขาส่งไปเนี่ยมันไม่มีปัญหาแต่มันมีไอ้หัวดีไอ้คนหัวหมอเนี่ยหัวดีเนี่ยนะ
ค่ะ
มันไปตั้งบริษัทแล้วติดต่อกับต่างประเทศเองแล้ว แล้วก็เอาข้าวของรัฐเนี่ยไปส่งแล้วเวลานี้นะมันก็เกิดปัญหาขึ้นสองต่อสามต่อ
อืม ค่ะ
ข้าวเวียนข้าวหมุนนะครับเอ่อลงทะเบียนว่าเออผมมีผมเนี่ยมีที่อยู่สามสิบไร่ ผมสามารถมีข้าวที่จะเอ่อเข้าโครงการได้เนี่ยสามสิบตัน
ค่ะ
พอถึงเวลาปั๊บเนี่ยผมมีแค่ยี่สิบห้าตันผมก็เข้ายี่สิบห้าตันเพราะข้าวผมผมปลูกได้แค่นี้นะผมเก็บได้แค่นี้ถูกไหมไอ้ห้าตันที่เหลือเนี่ยมันมีคนมาให้ผมเซ็นว่าผมเนี่ยส่งเข้าสามสิบตัน และอีกห้าตันเนี่ยนะครับเขาก็เอาไปเอาไปรวบรวมผมห้าตันท่านสามตันท่านอีกห้าตันท่านอีกหกตันรวมๆหมดพวกนี้ก็ไปไปเบิกเงินมาเฉยๆวันนี้มันโกงกันถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ
อืม อื ม
ถามว่าถ้าไปสำรวจชาวนาชาวนาพอใจไหมพอใจ
พอใจ
ก็เพราะว่าเมื่อก่อนขายได้หก หกพันตอนนี้ได้แปดพันก็ดีใจสิ
ก็เลยตั้งสองพันนะ
ถูกไหมครับ
ใช่
แต่ว่าพอเรามองภาพรวมคนที่เขารู้ปัญหาเนี่ย
ค่ะ
ระดับอาจารย์มหาวิทยาลัยที่เขาอุตส่าห์ลงไปฟ้องร้องไปให้เพื่อยับยั้งนะครับจากนิด้าอาจารย์จาก
ค่ะ
ที ดี อาร์ ไอ ใครต่อใครที่เขาอยู่ในวงการเขารู้หมดว่ามันอะไรเกิดขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้
ค่ะ
นะครับวันนี้เนี่ยหนี้สิน ของประชาชนเนี่ยนะมีอยู่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ ห้าสิบสาม
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าอีกห้าปีเนี่ยนะครับหนี้สินหนี้สาธารณะที่มันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับต่อหัวต่อคนเนี่ยมันโอ้โหอีกมหาศาลแล้ววันถึงวันนั้นเนี่ยบ้านเมืองมันจะไปไม่รอดเดี๋ยวเขามองกันไปถึงวันนั้นเอาประสบการณ์บทเรียนจากประเทศต่างๆประเทศอื่นๆมานะครับแต่ลองลองสมมติว่าไปแบบเมื่อกี้ที่ยกโพเนี่ยนะไปสำรวจเอาไปถามชาวนา
อืม ค่ะ ค่ะ
แน่นอนชอบ เหมือนกัน
ใช่
เวลานี้บอกว่าจะแก้ปัญหายังไงทุกคนคนส่วนใหญ่นะครับที่ไปถามก็อยากจะเห็นการแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธี
ค่ะ
คนที่เข้ามาชุมนุมก็ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาต้องการความรุนแรง
ไม่เขาก็สันติวิธีเหมือนกัน
ถูกไหมครับเขาก็อย่างสันติวิธีเหมือนกันแต่แต่ว่า
ใช่
คนที่สนใจปัญหากับคนที่ไม่เข้าใจปัญหาเนี่ยมันก็จะมองต่างกัน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยนะครับรัฐบาลก็มองอย่างหนึ่งฝ่ายค้านก็มองอย่างหนึ่งฝ่ายค้านก็คิดในการที่จะแก้ไขปัญหาตามวิถีทางใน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 สภาที่ฝ่ายค้านมีหน้าที่อยู่ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฝ่ายค้านออกมาเล่นข้างนอกก็ถูกด่าอีกเฮ้ยในสภามีคุณไม่เล่นคุณมาเล่นข้างถนนได้ไงถูกไหมครับก็ไม่ได้เขาก็เล่นในสภา
อืม
แต่นี่เป็นบทบาทของประชาชน
ค่ะ
นะครับเพราะประชาชนเนี่ยเราไม่ได้เขาก็คนที่ออกมาเนี่ยเขาสำนึกตลอดเวลาเราไม่ได้มีประชาธิปไตยแค่สี่วินาทีตอนไปกาบัตร
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่เรามีอำนาจประชาธิปไตยเมื่อเราเลือกไปแล้วเนี่ย
ใช่
คุณไม่สามารถเป็นตัวแทนในการรักษาผลประโยชน์ของเราได้เราก็มีสิทธิ์เอาคุณลง
อืม
ด้วยอย่างสันติวิธีก่อนแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่ยอมลงหรือคุณไม่ไม่รับข้อเสนอของประชาชนในการที่จะให้มีการแก้ไขปัญหาซึ่งเรามอบอำนาจไปแล้วเนี่ยประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะทำวิธีการอื่นๆอะไรก็ได้ที่เอาอำนาจนั้นคืนมานี่เป็นความชอบธรรมหลักรัฐศาสตร์ก็เขียน
ค่ะ อืมเป็นเรื่องในอนาคต
จอห์นล็อกก็เขียนอย่างนี้
ค่ะ
นะครับนักรัฐศาสตร์ทั่วโลกก็เขียนอย่างนี้ทั้งหมด
อืม
อำนาจของประชาชนเพียงแต่ว่าให้คุณไปใช้แทนเท่านั้นเอง
ค่ะ
วันนี้คุณกำลังหลงตัวเอง
เข้าใจผิดอยู่
เข้าใจผิดอยู่ว่าอำนาจนี้เป็นของกู
ค่ะ ก็เป็นหน้าที่ของประชาชนจะต้องมาเรียกคืน
ครับ
อันนี้เป็นความคิดเห็นของท่านพิเชษฐ์ ท่านชิงชัยคะ
คือผมผมคิดอย่างนี้นะครับว่า ไอ้ปรากฏการณ์ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
มันมันจนหยิบที่ไหนมันเน่าหมดแล้วคือทุกคนรู้หมดแล้วนะฮะ อย่างพูดแล้วก็พูดอีกนะท่านพิเชษนะเพราะว่า
อืม
ขนาดคนทำโพลยังออกมาชัดเจนว่าโกงไม่เป็นไรอะนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือความล่มสลายทางคุณธรรมอย่างรุนแรงนะฮะ เพราะว่าการเมืองมันขึ้นต่อคุณธรรมนะมันไม่ได้ขึ้นต่ออย่างอื่น
ค่ะ
ความรับผิดชอบนะเป็นการตอบสนองต่อหน้าที่นะครับ วันนี้เมื่อไม่มีการแสดงความรับผิดชอบซึ่งเป็นเรื่องสูงสุด การรับผิดชอบทางนโยบายเนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องทางกฎหมายนะฮะ การรับผิดชอบทางนโยบายเป็นเรื่องทางคุณธรรมเป็นเรื่องสูงสุดเพราะนโยบายผิดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เขา การเป็นผู้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเห็นไหมผมจะพูดเรื่องระบอบอยู่เรื่อยฮะ ในระบอบประชาธิปไตยในผู้ปกครองเขาไม่คอยผิดกฎหมายหรอกครับ เพราะว่าเมื่อเขาไม่สามารถปฏิบัตินโยบายให้มันเป็นไปตามที่ได้ประกาศเอาไว้หรือแถลงเอาไว้นะเขาต้องลาออกทันทีฮะไม่ให้ใครเข้ามาไล่หรอกครับ
ค่ะ
อันนี้เพราะมันเป็นระบอบเผด็จการเนี่ยฮะผิดยังต้องบอกหาใบเสร็จมาสิใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่
ผิดกฎหมายมันมีข้อยกเว้นให้ใครมันไม่มีฮะ ผู้ปกครองนั้นมันมีเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่พิเศษกว่าเป็นการบริหารประเทศการปกครองประเทศมันไม่ใช่การทำมาค้าขายไม่ใช่บริษัทห้างร้านนะครับ
อืม
มันผิดมันเจ๊งเฉพาะคุณ
ค่ะ
แต่การเป็นผู้ปกครองประเทศเนี่ยการตอบสนองต่อหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบมันสูงส่งที่สุด มันหมายถึงความหายนะต่อประชาชนและประเทศชาตินั่นคือการทำนโยบายผิด เขาถึงต้องให้อำนาจไปอยู่ที่ประชาชนไงครับทั้งหมดเรียกว่าปวงชน
ค่ะ
มันเหมือนคลองคด กับน้ำคดนั่นแหละครับ
อืมค่ะ
ประชาชนเหมือนน้ำมันไม่มีสิทธิ์หลีกเลี่ยงหรอกครับมันต้องไปตามคลองนั่นแหละคลองคดมันก็คดไปตามนั้นนั่นคือประชาชนอยากทำถูกก็ไม่ได้เพราะมันพาผิดใช่ไหมฮะเพราะระบบเผด็จการเนี่ย มันคลองคดก็ต้องทำให้มันตรงถ้าคลองมันตรง น้ำคดได้ไหมครับ
ไม่ได้
อยากคดก็คดยากครับคือติดคุก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาถึงเป็นสังคมประชาธิปไตยจึงเป็นสังคมในอุดมคติของคนในโลกยุคใหม่วันนี้ประเทศไทยมันยังไม่สร้างสังคมประชาธิปไตยยังไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันมีความเข้าใจผิด
อืม
เข้าใจผิดคิดว่ารัฐธรรมนูญคือประชาธิปไตยไอ้นี่แหละเป็นตัวทำให้ประเทศไทยนี่ถูกแช่แข็งมาแปดสิบปี วันนี้กลุ่มเสียอ้ายก็เลยบอกจะแช่แข็งนักการเมืองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วต้องเอาประเทศไทยออกจากการแช่แข็งโอเคไม่เป็นไรหรอกครับมันอาจจะอธิบายคนละด้าน
ค่ะ อืม
เอาประเทศไทยออกจากการแช่แข็งแล้วฝังศพ พวกที่ทำร้ายชาติบ้านเมืองเสีย
ค่ะ
ไอ้อย่างนั้นน่ะนะฮะเพราะฉะนั้น ประชาชนนั้นมีเจตนารมณ์ที่สูงส่งมากครับอยากเห็นบ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงนะเพียงแต่เราต้องนำประชาชนให้ถูก อย่านำไปในทางที่ไม่ถูกนะฮะเพราะฉะนั้น ความเข้าใจไม่พอไงฮะนี่คือปัญหาที่เราเปลี่ยนผ่านประเทศไม่ได้
ค่ะ
เราต้องรู้ว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์อะไร รัฐบาลเนี่ยไม่รู้สถานการณ์ชาติขนาดนี้ เลยนึกว่าตัว